ครับวันนี้ท่านนายกจะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ที่การประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ ไม่ทราบว่าท่านจะใช้โอกาสนี้ในการ อธิบายเรื่องใดให้กับที่ประชุมสมัชชาใหญ่ทราบบ้างครับ
ก็เรื่องหลักๆก็คงเป็นเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเป้าหมายของการพัฒนาในศตวรรษต่อไปก็คือ สิบห้า ปีข้างหน้านะซึ่งเป็นกรอบของการประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะเรียนว่า เราก็มีความภาคภูมิใจนะในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของ สหประชาชาติมา เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นมาสมาชิกเริ่มแรก และในการพัฒนาของเราได้มีความก้าวหน้ามาตามลำดับนะ สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยนั้น พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมานี่ก็เนื่องจากเราใช้หลักการของพระบาทเจ้าอยู่หัวเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งก็ตรงกับกับแนวทางของ ของ ยู เอ็น ในขณะนี้นะก็คือการต้องต้องพัฒนาให้เกิดความสมดุล ทั้งในเรื่องของอะไรล่ะความมั่นคงในเรื่องของสิทธิมนุษยชน ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอะไรเหล่านี้นะ นั้นสิ่งที่ประเทศไทย ก็ มีประสบการณ์แล้วก็พร้อมจะแลกเปลี่ยนกับสมาชิกทุกๆประเทศโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่ม จี เจ็ดสิบเจ็ด ที่ด้วยนะ ก็คือเราต้องเร่งรัดในการพัฒนาให้รวดเร็วไม่เป็นภาระของคนอื่น นะวันนี้ในเป้าหมายใหม่ในศตวรรษที่ สิบห้า ต่อไปถึง สามสิบ เนี่ยนะถึงปี สามสิบ เนี่ย ก็เป็นเรื่องของแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ของตัวเองตัวเองไม่ใช่ว่าทุกคนก็รอการสนับสนุนต่างๆซึ่งกันและกันมันทำให้ช้านั่นผมก็ได้เสนอไปว่ามันน่าจะต้องเริ่มจากประชาชนเป็นศูนย์กลางก่อน ทำให้ประชาชนนั้นมีความเป็นอยู่ที่อยู่ดีกินดีเหมือนที่ผมกำลังทำที่ประเทศไทยนี่ไง ถ้าเขาดีขึ้นสังคมมันก็เข้มแข็งขึ้น แต่แล้วการช่วยเหลือการพัฒนาจากภายนอกเข้ามามันก็จะทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้น นะเพราะหัวไทยท่านทรงรับสั่งไว้มาสี่สิบปีไปแล้วนะ ว่าการพัฒนาหรือการแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องแก้จากภายในนะเจริญเติบโตจากภายในก็คือให้คนเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเองเสียก่อน นะถ้าถ้าคนไม่ไม่รู้ว่าเออจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างไรต้องแก้ปัญหาที่ไหน ไม่ไม่ว่าใครจะเข้าไปช่วยอะไรมันก็ไม่สำเร็จทั้งนั้นหรอกนะนั่นเราจะเดินหน้าตรงนี้ไปนะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องนอกจากปัญหาในเรื่องของความยากจนนี้แล้วนะซึ่งมีผลในเรื่องการพัฒนาแล้วเรื่องความขัดแย้ง เรื่องการปฏิบัติการเพื่อสันติภาพซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเป็นเป็นหลักนะในการทำให้โลกนี้มีความปลอดภัยโดยการแสวงหาความร่วมมือจากหลายๆประเทศในโลก นะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะผมก็ดีใจได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นออกไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำซึ่งมันเป็นปัญหาของโลกเหมือนกันการขาดแคลนน้ำ อะไรการเปลี่ยนแปลงสภาพลมอากาศนะ น่าเป็นห่วงสำหรับในอาเซียนเหมือนกันเพราะว่าอะไร สภาพอากาศวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรฝนตกล่าตกน้อยตกใต้เขื่อนใช่ไหม บางประเทศก็มีภัยพิบัติบ้างอะไรบ้างโดยเฉพาะยิ่งประเทศหมู่เกาะนะ มันทุกคนต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองให้พร้อมเสมอ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องน้ำแล้วก็ไปเป็นเรื่องอะไร เรื่องความร่วมมือกันทางด้านการค้าการลงทุนต่างๆเหล่านี้นะ ก็มันก็อยู่ในในหัวข้อทั้งหมดในการเดินหน้า แต่ละประเทศต่อไปใน สิบห้า ปีข้างหน้าอยู่แล้ว
ครับผม สิ่งที่หลายประเทศจับตามองประเทศไทยตอนนี้ก็คือกระบวนการกลับสู่ประชาธิปไตย โดยเฉพาะการเลือกตั้ง ท่านนายกได้อธิบายให้ผู้นำประเทศต่างๆ ในการที่เดินทางมาครั้งนี้ทราบไหมครับว่าการเลือกตั้งจะมีขึ้นเมื่อไหร่
ปกติแล้วนะต้องเรียนข้อเท็จจริงว่าในการประชุมลักษณะนี้นะส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยยุ่งกับสถานการณ์ในการเมืองของแต่ละประเทศนะเขา อาจจะถือว่าเป็นการประชุมที่มัน มีหัวข้อโดยเฉพาะนะ แต่ก็แน่นอนมันต้องมีการคุยกันถึงจะไม่คุยเป็นทางการก็เป็นการส่วนตัว ก็หลายคนก็ถามนะโดยเฉพาะยิ่งท่านเลขาธิการยูเอ็นก็ถามผม นะแล้วก็บรรดาอะไรล่ะ ผู้นำประเทศแต่ละประเทศเขาก็ต่างคนต่างถามกันอะว่าเป็นยังไงบ้างอะไร แต่ละประเทศให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่สิ่งแรกที่ผมประทับใจก็คือว่า เขาทุกคนเขารู้ว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น เช่นสถานการณ์ที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นที่ศาลพระพรหม ใช่ไหมเขาก็ เสียใจ นะเสียใจแล้วก็เสียดายที่ประเทศไทยเนี่ยมีความสงบสุขน่าท่องเที่ยวมีความปลอดภัยมาเป็นเวลานาน แล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น นะเขาก็เสียใจด้วยมีการสูญเสียผมผมก็ขอบคุณเขา แต่อีกประเด็นที่ที่น่าดีใจคือเขาชื่นชมนะเขาบอกเออเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วนี่แล้วอยู่คลี่คลายสถานการณ์ได้รวดเร็วนี่นาวันนี้ก็มีการจับกุมในคดีได้ขอแสดงความยินดีด้วยนะ แล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นประเทศไทย ทั้งในเรื่องของการรักษา ความปลอดภัยในห่วงต่อไป ผมก็บอกว่าต้องขอบคุณบรรดามิตรประเทศด้วย ที่ได้ส่งกำลังใจให้เราแล้วก็ ขอบคุณที่หลายๆประเทศก็ยังยืนยันที่จะให้คนมาท่องเที่ยวประเทศไทยต่อไปซึ่งถือว่านี่แหละคือการ เขาเรียกอะไรเป็นการช่วยเหลือเพื่อนกันยามยากนะ เพื่อนกันเนี่ยมันต้องสนับสนุนกันในยามยากเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน นะอันนี้คือเรื่องของ อะไรการท่องเที่ยวการ มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นในประเทศไทยที่ผ่านมาทำให้คนไทยรักกัน อันนี้สำคัญอันที่สองคือทำให้เพื่อนเราเนี่ย เอ่อเข้าใจเรานะให้ความร่วมมือเพราะว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในทุกที่ในโลกแหละนะ บ้านเมืองมันใหญ่โตขึ้นคนมันเยอะขึ้นนะคน ไม่ดีคนเลวมันก็เยอะขึ้น เพราะนั้นเราก็ต้องมีมาตรการให้มันรองรับความเสี่ยงให้ได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับ เรื่องของการเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยเหรอ ผมก็เรียนทุกครั้งอะนะ แม้กระทั่งในประเทศไทยพบกับทูตต่างประเทศพบกับผู้นำทางการค้าหลายประเทศมาพบผมหมดอะ ซึ่งถ้าถ้ามองในแง่ว่าเอ๊ะถ้าเขารังเกียจผมรังเกียจเราจริงๆเนี่ยเขาคงไม่มาแต่นี่เข้ามาเขาก็มาถามความเป็นไปเป็นมาของเราว่าเออเราจะเดินหน้าประเทศยังไงนะอันนี้ยังไม่พูดถึงเลือกตั้งก่อนนะ เออพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจคือเขา โลกโลกใบนี้เขาเขามองเขาแยกแต่ละเรื่องนะการเมืองคือการเมืองการธุรกิจการค้าการลงทุนก็อีกเรื่องนะการไปมาหาสู่กันก็อีกเรื่องนะ วันนี้โลกมันมีหลายหลายส่วนด้วยกันหลายฝ่ายด้วยกันวันนี้ แต่สิ่งสำคัญประการหนึ่งก็ทุกประเทศในโลกเนี่ยเขาคำนึงถึงผลประโยชน์ของเขาในที่เขาลงทุนในแต่ละประเทศที่เป็นหลักด้วย วันนี้อยากจะบอกว่าสหรัฐอเมริกาก็ลงทุนประเทศไทยเป็นอันดับสามของโลกเลยนะ ในประเทศไทยเยอะมาก แล้วก็เท่าที่ผมพบ นายกสมาคมแล้วก็สมาคม สหรัฐอเมริกาในประเทศไทยเนี่ย หลายสิบบริษัทนะ ยินดีจะลงทุนต่อไป นะพวกนี้เขาจะไม่พูดถึงเรื่องเรื่องประชาธิปไตยเขาพูดถึงเรื่องที่ว่าเออเราแก้กฎกติกากฎหมายต่างๆการลงทุนอะไรมากขึ้นไหมมีอะไรต่างที่มันดีขึ้นไหมสิทธิประโยชน์จะมากขึ้นหรือเปล่า ติดตามเรื่องที่มันมีปัญหาอยู่แล้วเดิมทางข้อกฎหมายผมก็ชี้แจงผมกำลังทำให้ทั้งหมดนะ ผมไม่สามารถจะไป ใช้ระยะเวลานี้ที่จะไปทำอะไรให้มันเกิดความ เสียหายขึ้นอีกเข้าใจไหมอะไรเสียหายอยู่เดิมผมต้องแก้ อะไรที่มันจะก้าวหน้าผมจะทำให้นะ คราวนี้กลับมาในส่วนของที่ถามมาว่าในส่วนของการเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยผมก็ยังเดินหน้าตามโรดแมพของผมอยู่ โรดแมพของผมต้องจำให้ได้ว่าเออผมตอบเสมอว่าเราจะต้องมีรัฐธรรมนูญใหม่ ถูกไหมรัฐธรรมนูญใหม่ที่เป็นสากล และการยอมรับนะอันนี้คือเป็นเป็นเป็นปกติของอะไรประชาธิปไตยโลกนะ คราวนี้ในส่วนของประเทศไทยมันมีความจำเป็นไหมล่ะว่าไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันต้องมีอะไรแตกต่างบ้างไหม ว่าในห้วงต่อไปเนี่ยระยะเวลาสักระยะหนึ่งเนี่ยมันควรจะต้อง มีอะไรที่มัน เป็นมาตรการที่ป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกอย่างเช่นเดิมผมคิดว่าในโลกนี้ไม่มีอะที่เราเกิดบ้านเรานะ นี่มันเป็นสิ่งที่แปลกนะ ว่ามันไม่ไม่มีที่ไหนเขาเกิดแบบนี้คือเขาเดี๋ยวเขาเลือกตั้งเสร็จเขาก็จบยอมรับกันของเราที่ผ่านมามีปัญหาตรงเนี้ย อันนี้เราต้องช่วยกันอธิบายให้เขาเข้าใจว่า นี่แหละประชาธิปไตยไทยยังยังต้องมีต้องมีการ อะไร แก้ไขปรับปรุงบางอย่างอยู่ นะไม่ว่าจะเป็น ตัวรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งกระบวนการเลือกตั้งแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งการ การบริหารราชการแผ่นดินนะการเข้าสู่การเมืองของนักการเมือง เราก็อยากเป็นเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแบบคนอื่นเขานะไม่มีความขัดแย้ง สามารถพัฒนาประเทศไปได้นะอย่างรวดเร็วขึ้นผมทำทุกอย่างให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่นะตอนนี้เพราะฉะนั้น ผมตอบได้เลยว่าในเมื่อเราวางโรดแมพไปแล้วว่าเราจะต้องมีรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญที่ว่าเมื่อร่างมาแล้วมันต้องมีการรับหลักการตรงนี้ก่อนมารับกันหรือไม่รับ ถ้าไม่รับมันก็เหมือนครั้งที่แล้ว มันก็ต้องร่างใหม่ถูกไหมเพราะมันเขียนไว้แล้วว่าหากรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ผ่าน การลงการลงมติของสปช ใช่ไหม ก็ต้องร่างใหม่ใช้เวลาหกเดือน ในการร่างหรือเร็วกว่านั้นถ้าทำได้นะจากนั้นสู่อะไรเพราะถ้ามานี้มันต้องไปทำอะไรต่อมันต้องใช้เวลาไปทำกฎหมายลูกใช่ไหม กฎหมายลูกสี่เดือนโดยประมาณน่ะหกสี่ใช่ไหมสี่เดือน แล้วนั้นต้องไปทำอะไรประชามติ เอ่ออีกประมาณสักสี่เดือน แล้วเสร็จแล้วก็ไปอยู่ขั้นตอนการเลือกตั้ง ถูกไหมอีกสี่เดือนมันถึงเป็นหกสี่หกสี่ที่ว่าไง อ่าจริงๆแล้วมันมันเกินมาแค่หกแล้วเนี่ย เพราะมันไม่ผ่านไงมันต้องเพิ่มหกมาไม่งั้นมันจะไปสี่ไปหกกับสี่แล้ว ถูกไหมเล่า เพราะนั้นมันคนก็ไปตกใจว่าเอ๊ะผมไม่ยืดผมไม่ได้ยืด แต่ถ้ามันทำได้เร็วนั้นก็ทำ แต่ทำไมไม่ไปดูประเด็นนี้ว่าเออแล้วมันสงบไหมล่ะ เออถ้าสมมติมันร่างได้เอานะสมมติร่างได้ออกมาได้ผ่านทุกอย่างขั้นตอนไปสู่เลือกตั้ง เลือกตั้งแล้วใครจะเป็นรัฐบาล อ่าแล้วต่างคนต่างจะยอมรับกันไหมตรงนั้น เพราะมันเคยมีมาตลอดอะที่ผ่านมาสองครั้งที่ผ่านมาสองรัฐบาลที่ผ่านมาอีกฝ่ายได้อีกฝ่ายก็ไม่ยอมอีกฝ่ายได้อีกฝ่ายก็ไม่ยอม อ่าแล้วเขาได้แสดงแสดงออกมาหรือยังว่าเขาจะปฏิบัติตามกลไกรัฐธรรมนูญกลไกของประชาธิปไตยแบบอันเนี้ยไม่มีความขัดแย้งอีกต่อไปไม่เห็นมีใครพูดเลย ไม่ใช่ผมแล้ว นะวันนี้ทุกคนก็โยนกลับมาที่ผมแล้วทำไงให้ผมไปสั่ง รัฐธรรมนูญออกบังคับใช้เขาก็กลับมาได้งานผมว่าผมไม่ให้โอกาสเขา อะไร ร่างรัฐธรรมนูญกันหรือไง คือมันมันอยู่ที่นักการเมืองเราอะนะผมว่า เขาต้องเขาต้องปรับตัวเองเหมือนกันนะผมพยายามปรับตามเขาตลอดเลยนะเนี่ย แทนที่เขาจะต้องปรับตามผมนะ เออผมก็ให้เขาพูดให้มีโอกาสแสดงออกให้ต่างๆเลยแต่คราวนี้สิ่งที่เขาพูดบางทีถ้ามันเจตนามันมันอยู่ที่เจตนา ถ้าเจตนาเออช่วยกันสร้างสรรค์กันอะไรกันผมจะไปอะไรกับเขาอะ วันนี้ผมจะบอกให้นะว่าผมใช้อำนาจผมน้อยที่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่ทุกคนมากล่าวอ้างอาจจะในสังคมต่างประเทศบ้างอะไรบ้างว่าปิดกั้นผมไม่ได้เคยปิดกั้นถ้าปิดกั้นนะมันไม่ได้พูดแบบนี้หรอกเนี่ยพูดทุกอันหนังสือพิมพ์ก็พูดอะไรก็พูดแถลงหมดอะ แล้วประเด็นสำคัญที่ผม จำเป็นต้องห้ามคือในกรณีที่หากว่าจะ ชักชวนคนมาแล้วก็มาเดินประท้วงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เวลา เพราะว่าเราได้มีกฎหมายไว้อยู่แล้วว่า ห้ามชุมนุมกัน ใช่ไหมแล้วก็สร้างความขัดแย้งสร้างความวุ่นวายมันมีกฎหมายก็เหมือนกฎหมายอเมริกาก็มีมั้งกฎหมายเรื่องไอ้เรื่องพรบชุมนุมอะไรกันต่างๆเหล่านี้ก็มีไง ก็นี่มันก็กฎหมายตัวเดียวกันนั่นแหละใช่ไหม คราวนี้มันเป็นสิ่งที่ ก็ต้องดูให้ดีนะว่าคนที่ออกมาพูดออกมาอะไรต่างๆเหล่านี้เขา เขาทำอะไรไปแล้วบ้างในประเทศไทยเนี่ยเขาถึงเขา เขาถึงมาอยู่ต่างประเทศยังไง ผมก็ไม่ได้ไปทำร้ายเขาเลยนะผมบอกให้เขามาหามามารายงานตัวเอาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถ้าไม่ผิดก็กลับบ้านไปอยู่ครอบครัวเขาหนีเองอ่ะอ่ะแล้วก็มามาเล่นงาน ประเทศไทยด่าคนไทยอยู่ที่นี่ผมว่าไม่สมควร ก็ช่วยกันคิดแล้วกันบอกเขาด้วยนะพวกเราก็รู้นี่ ถ้าประเทศไทยนะมันมีโอกาสเยอะแยะหมดนะทรัพยากรธรรมชาติก็ยังโอเคอยู่นะ คนก็พร้อมสถานที่ก็พร้อม แต่มันการเมืองเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันมันวุ่นวายไปหมดเพราะว่า คือเลือกต่างคนต่างเลือกเอาสิ่งที่ดีๆไง แล้วทำสิ่งที่ดีเกิดประโยชน์ไอ้ไม่ดีไม่ทำไอ้อะไรถ้าไม่ดีกับตัวเองไม่ทำแต่มาดีคนอื่นนะ วันนี้ผมทำ ทั้งที่ดีกับทุกคน ให้ความทั่วถึง เท่าเทียมเป็นธรรมมีธรรมาภิบาล นะใช้การบริหารการแผ่นดินแบบปกติผมไม่ได้ใช้แบบแบบอะไรเผด็จการเลยทักอย่างนะเนี่ย ถ้าใช้มาตราสี่สิบสี่เหรอผมใช้แต่เพียงว่าให้สามารถทำเรื่องนี้ได้ ผมไม่ได้สั่งว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ใช่ เพราะกฎหมายมันทำไม่ได้กฎหมายทำไม่ได้ก็คือมันติดกฎหมายเก่ากฎหมายยังแก้ไขกำลังระหว่างที่กฎหมายกำลังแก้ไขอยู่ผมก็ออกมาตราสี่ให้หน่วยงานนี้สามารถแก้ปัญหาเรื่อง ไอ เค โอ ได้แก้ปัญหาเรื่องอะไรค้ามนุษย์ได้เพราะกฎหมายมันยังไม่มีไง เออเขาก็ไปทำแล้วก็เขียนเขียนให้เขาทำอะไรบ้าง เนี่ยเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่เอามาตราสี่ไปไปอะไรกับใคร เข้าใจไหม ถ้ามันมีในเรื่องนั้นก็เรื่องของการ อะไรล่ะการดำเนินคดีเหรอก็ฟ้องฟ้องศาลปกติ นะมี ประกันตัวประกันตัวก็ได้ตั้งทนายก็ได้คราวนี้บางคดีมันขึ้นศาลทหารคำว่าศาลทหารไม่ใช่ขึ้นไปแล้วมีแต่ทหารนั่งกันเต็มไปหมดไม่ใช่ ศาลทุกที่เนี่ยศาลศาลราชการนี่นะเป็นศาลทหารได้หมดก็คือมีตุลาการที่เป็นทหาร นะซึ่งเขาก็จบ กฎหมายมาเหมือนกันใช่ไหมแล้วการพิจารณาคดีก็เป็นขั้นตอนเหมือนกับวิธีพิจารณาคดีปกติเพียงแต่ว่ามันมันใช้ศาลเดียว คำว่าศาลเดียวก็คือในเรื่องที่ประกาศไว้แล้วเป็นการเฉพาะ ใช่ไหมเช่นสถาบันใช่ไหมหรือการใช้ความรุนแรงทำให้มีบาดเจ็บสูญเสียเพราะบางทีมัน มันเป็นผลกระทบต่อสังคมโดยรวมนะ
ครับในรายงานประจำปีเรื่องสถานการณ์การลักลอบค้ามนุษย์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยังจัดให้ไทยอยู่ในกลุ่มเทียร์สาม ท่านนายกมีความกังวลในเรื่องนี้บ้างไหมครับ
หลายอย่างนะเราต้องยอมรับนะตัวผมเองนะเป็นผู้นำรัฐบาลปัจจุบันนะ เราก็ต้องยอมรับในความผิดพลาดของเรานะคำว่าของเราก็คือของประเทศ ในการที่มันทำให้เหตุการณ์เหล่านี้มันไม่รับการแก้ไขมาเป็นเวลานานจริงๆแล้วเขาแจ้งมาหลายปีมาแล้วเท่าที่ผมทราบนะ แล้วก็ทางรัฐบาลผ่านๆมาก็ไม่ค่อยได้ให้ความสนใจเท่าไหร่ คงคิดว่าไม่ไม่เป็นไรมั้งอะไรทำนองเนี้ย แต่สิ่งที่เราเข้ามาเจอนะ มันอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งนี่ไงมันจะเกี่ยวข้องกับคำว่าประชาธิปไตยไทยตรงเนี้ยคนเหล่านี้ จะได้รับผลกระทบมากหากว่าเราดำเนินการตามกฎหมายที่มันถูกต้อง ที่เป็นกฎหมายสากลนะเพราะคนนี้เป็นคนจนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น แรงงานประมงเรือประมง ไม่ว่าจะเป็นแรงงานข้ามชาติแรงงานต่างที่มันลักลอบกันเยอะแยะหมด วันนี้เราเอามาแก้ทั้งยวงเลยนะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาค้ามนุษย์เนี่ยต้องใช้เวลา ผมผมไม่คาดหวังผมไม่คาดหวังผมถือว่าเป็นเรื่องของเขา ในเมื่อเขาเป็นคนตั้งกติกาแล้วเราทำผิดกติกาเราก็ต้องทำใหม่ ให้เขายอมรับเราให้ได้นั่นแหละคือสิ่งที่ผมผมพยายามทำอยู่ แล้วก็แน่นอนมีผลกระทบกับคนจำนวนมากเห็นไหมมีร้องเรียน มีเรือประมงไม่ได้ออกจากฝั่งแบบนี้คนทั้งนั้นเลยนะเนี่ยครอบครัวผมก็เจ็บปวดนะ แต่ผมต้องทำ แต่ผมต้องหาวิธีการว่าผมจะทำยังไงกับเขา หาอาชีพเสริมให้เขายังไง ทำไงจะรับซื้อเรือเปลี่ยนอาชีพเขาได้ไหมหรือไม่ก็หาเงินให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้เขาดำรงชีวิตแบบนี้แบบผิดๆนะเนี่ยมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนี่คืออันตรายนะ ถ้าไม่แก้วันนี้วันหน้ามันก็โดนอยู่ดี ถูกไหมแต่ผมเชื่อมั่นในองค์กรของประเทศเหล่านี้นะที่เขาเห็นในความหากเขาเห็นในความตั้งใจจริงของเราในการแก้ปัญหาผมว่าวันหน้าเขาก็ต้องให้อภัยเราได้ ก็ทุกประเทศโลกก็ผ่านเวลาเหล่านี้มาทั้งสิ้นนะ ไม่อยากให้ ในฐานะเป็นคนไทยนะผมก็อยากจะบอกฝากไปด้วยกับมิตรประเทศด้วยนะว่าเรา ยังไงประเทศไทย ก็ยังอยู่บนโลกใบนี้ นะในเมื่อ เราก็ไปไหนไม่ได้นะท่านก็ให้เราไปไหนไม่ได้ ท่านก็ต้องช่วยเราสนับสนุนเราให้เราเดินหน้าประเทศเราไปทางที่มัน มันเป็นเหมือนที่ท่านเป็น เรียกว่าอะไรอารยประเทศอย่างที่ท่านว่าหรือเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อย่างที่ท่านเป็น นะท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าประชาธิปไตยไทยที่ผ่านมามันเป็นยังไงเข้าใจไหมเพราะมันมีความรุนแรงเกิดขึ้นมีการใช้อาวุธมีการ อะไร ติดล็อกประเทศทั้งหมดเลยเนี่ยนะผมถึงเข้ามาได้ ถ้าประเทศไทยมันดีอยู่แล้วนะไม่มีใครเขาทำหรอก ประเทศไทยมันก็แปลกอย่าง มันไม่มีวิธีการอื่นที่แก้ปัญหาเนี่ยมันจะเห็นว่าทำมาทุกครั้งแต่ครั้งเนี้ยไปดูเถอะมันแตกต่าง แตกต่างกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา จะดีหรือไม่ดีเดี๋ยวไปว่ากันนะดูผลงานแล้วกันนะ
นโยบายต่างประเทศของประธานาธิบดีโอบามาคือการมุ่งหน้าสู่เอเชีย รัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแค่ไหน
อ๋อในส่วนของเนื่องจากวันนี้นะโลกมันมีการพัฒนาไปเยอะพอสมควรสิ่งสำคัญที่ผมมองวันนี้นะมันมีสองอย่าง เรื่องเรื่องเศรษฐกิจโลกใช่ไหมซึ่งวันนี้ในเมื่อทรัพยากรมันลดลง แล้วก็อะไรล่ะประชาชนมันเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการแสวงหา ช่องทางทางการค้าการลงทุนมันต้องมันเป็นแนวคิด ของโลกยุคใหม่แล้ว มันต้องสร้างหนึ่งความเชื่อมโยงความเชื่อมโยงก็คือต้องสร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมาให้ได้ เพราะฉะนั้นอาเซียนเนี่ยนะที่เป็นเป็นดินแดนหรือเป็นพื้นที่ที่มีประชากรมากถึงหกร้อยกว่าล้าน ถือว่าเป็นแหล่งตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะในโลกใบนี้นะเยอะนะหกร้อยกว่าล้านแล้วก็มีกำลังซื้อด้วย นะและต่อจนก็ตั้งเป็นแหล่งทรัพยากรด้วยในการที่จะเป็นวัสดุต้นทุนในการผลิตอะไรแล้วแต่ แล้วกำลังเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นมหาอำนาจทุกประเทศในโลกสนใจสนใจอาเซียนแน่นอน เราก็ต้องเตรียมตัวของเราให้มีความสอดคล้องกับเขา วันนี้ผมอยากจะเรียนว่านโยบายของผมในเรื่องต่างประเทศเรื่องการค้าการลงทุนเนี่ยผมไม่เลือกใคร เพราะผมถือว่าโลกนี้เป็นการแข่งขันโดยเสรี ถูกไหมแล้วประเทศไทยจะต้องเป็นผู้ได้รับประโยชน์อย่างเท่าเทียม แต่เราคิดถึงประเทศเราอย่างเดียวไม่ได้วันนี้นโยบายผมเหรอ ผมก็ให้รวมกลุ่มกันกับอาเซียนทั้งหมดสิบประเทศ หารือร่วมกันว่าเราจะวางกรอบของเศรษฐกิจเราอย่างไร แต่ละประเทศก็วางของตัวเองก่อน ในประเทศว่าอยู่มีศักยภาพตรงไหนอะไรกันยังไงนะเพื่อจะได้ลดการแข่งขันกันเองนี่ผมคุยเขาแบบนี้สิบประเทศ อันที่สองคืออะไรที่มันเชื่อมโยงกันได้การธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี มันจะเซิร์ฟกันได้ตรงไหน นะประเทศใดที่มีสิทธิ์ จี เอส พี มันก็เป็นขั้นตอนของการ เริ่มต้นเพาะปลูก นะแล้วก็แปรรูปขั้นที่หนึ่ง ประเทศไหนที่ไม่ได้มีสิทธิ์ จี เอส พี แล้วก็รับวัสดุเหล่านี้มาแปรรูปให้มีมีมูลค่าสูงขึ้นแล้วก็ส่งออกกระจายสินค้าออกไปคือมันต้องเป็นทั้งศูนย์กระจายสินค้า เป็นทั้งที่ผลิตเป็นที่แบบอะไร แปรรูปแล้วก็กระจายขายอะไรต่อไป โดยที่มันไม่ต้องแข่งขันกันมากนักใช่ไหม แล้วก็มันต้องมีการลงทุน พี พี ร่วมกันเพราะฉะนั้นวันนี้ หลายประเทศในโลกให้ความสนใจกับอาเซียนนะ ประเทศใหญ่อเมริกาก็ก็เรียกอะไรล่ะ กลับมาใหม่นะกลับมาเพื่อจะ มองเห็นในศักยภาพของของอาเซียนวันนี้ที่กำลังจะเติบโตนะผมไม่ได้มองในแง่ความขัดแย้งเลยนะมันเป็นเรื่องธรรมดา เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบูวับบูวับใช่ไหม ตลาดบนตลาดกลางตลาดล่าง วันนี้เป็นอย่างนี้วันหน้ามันอาจจะไปไหนได้ไปกลุ่มประเทศที่ หมู่เกาะอีกก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันตลาดถ้ามันมันเต็มสเกลไปแล้วเนี่ย มันยาก มันก็ต้องไปจัดระเบียบว่าเอ๊ะมันควรจะ ประเทศไหนภูมิภาคไหนมีศักยภาพดังด้านใด ใช่ไหมแต่ผมพูดเขาเสมอนะ จากกับประเทศมหาอำนาจเนี่ยการประชุมทุกครั้งที่ผ่านมาผมบอก ให้ให้นึกถึงประเทศที่ มีรายได้จากด้านการเกษตรหน่อย เพราะรายได้มันต่ำ ถ้ารายได้มันต่ำมาคนก็จะออกจากภาคการผลิตไปทั้งหมด ใช่ไหมรายได้เขาไม่มีเนี่ยคนยาชาวไร่ชาวนาชาวสวนมันยากจนนะ ทำไปเท่าไหร่ก็มีแต่หนี้แต่สินขายที่ขายทางวันหน้าออกหมด จะไม่มีเกษตรกร โลกใบนี้จะไม่มีคนปลูกข้าวจะไม่มีคนปลูกพืชมีคนเลี้ยงสัตว์ให้กินนะ ผมก็พูดไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น การที่ท่านมากำหนดว่ามันจะต้องสร้าง connectivity สร้างเส้นทางสร้างเชื่อมโยงเศรษฐกิจเดียวอะไรของเขาเนี่ย ผมถามว่าแล้วเราจะได้อะไรอ่ะ เพราะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันแพงมหาศาลนะรถไฟเส้นหนึ่งถนนเส้นหนึ่งเชื่อมกันต่อ ถามว่าแล้วเราจะเอาเงินจากไหนมาลงทุนเล่า ถูกไหมมันก็เลยพูดต่อกันไปถึงเรื่อง พี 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 การลงทุนร่วมกันระหว่างประเทศไม่ว่าจะ จี ทู จี อะไรก็แล้วแต่วันนี้เราก็เดินหน้าอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ทางทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขา เขา เขาเรียกอะไรล่ะมีความเข้มแข็งในเรื่องของ อะไรการค้าขายทางทะเลเส้นทางทางทะเลเขาเขามีอยู่แล้ว วันนี้ทางประเทศจีนด้านตะวันออกเขาก็พยายามเพิ่มหาเส้นทางทางทะเลเขาเหมือนกัน เนี่ยเป็นเรื่องของการ อะไรเขาเรียกอะไร หาตลาดใหม่ และสร้างเส้นทางการค้าการขนส่งอะไรของเขานะเราเนี่ยถ้าอยู่ตรงกลางเราก็ต้องได้ประโยชน์จากทุกประเทศเหล่านี้ นะแล้วทำยังไงจะไม่ขัดแย้งกันไง นั้นไม่ใช่ว่าเราจะเทไปข้างใดข้างหนึ่งมันไม่ได้หรอกโลกใบนี้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ แล้วเราก็อยู่เราวางตัวอย่างนี้มาโดยตลอดนะที่อยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใครโดยตรงใช่ไหมล่ะ บางเรื่องเนี่ยบางทีเรื่องอพยพกันเรื่องอะไรกันมันเป็นการสู้รบกันที่อื่นอ่ะ แล้วเรามันเป็นทางผ่านไง มันทำให้เราเดือดร้อนทุกที่แต่ผมก็พยายามยืนยันว่าเอาละด้วยสิทธิมนุษยชนเราก็ทำ แต่ถ้าด้วยอะไรความรับผิดชอบเราก็ต้องรับผิดชอบคนของเราเหมือนกันนะ นั้นทำยังไงมันจะเกิดความสมดุลกันแค่นั้นนะ